สวัสดีครับพี่น้องครับ ใกล้ฮอดแล้วครับหน้าที่ว่าการอำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่นครับ หลังจากที่ดำเนินแผน สองสามครับ กลับวนกลับไปหาแผนหนึ่งเพื่อกลับไปตั้งห้างครับ
เออ คลองส่งน้ำ มันก็จอดไว้ซี่เปิดปีเปิดซาดบนรถไถนี่ก็ได้
จอดรถเสียแล้ว
ไม่ใช่ครับ ว่ารักของกันหรอกว่า
ประมา ประมาณรักของกันดอกเนาะ
เราพูดเรื่องหลังคาให้มัน
อยู่บ้านใกล้บ้านเราเด้
ไปมาหารักครับมีแต่ขี่ขโมยตัวนั้น
นี่อัน
คนธรรมดาเราบ่รัก
อย่างวันภูเขายังทวงไว้ห่างเลย เพื่อนยัง มาใส่มา เราสี่บ้างพี่ ไปไป ลองส่งน้ำ เนี่ยวัวสด
ว่า
อ่า
ซื้อซีโร่อะได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทอ่ะ โปรโมชั่นอีกอ่ะ
อ่า
ไม่กล้านะวะ ไอ้ตกตกโล ประมาณสองร้อยห้าสิบ
อ่า วัวฟาร์มเพิ่นนี่เนาะ เออ วัวฟาร์มนี่
เขากินงัวเขาไหนเบิดก่อนนะ จะไปไป อยากกินนั่นไหม
เห็นมีป้าย น้อยใกล้นี่เห็นมีป้าย สาวน้อย
มื้อนี้ต้มเนี่ยเอาต้มกินข้าวเบ็ดยี่แบงไงบ้าง
ต้มอะไรแล้ว
เพิ่นมัน
ต้มเนื้อไหม
ใหญ่สิ
ต้มมาเที่ยวต้มไว้มากินน่ะ
ต้มก็โดนไปหรือมันเปื่อยอยู่แล้วไหม
โอ้ ต้มมาดูแล้วห่อนกินได้เนาะเจ๊เนาะ ก็ขาจักขาเยอะมันน่ะ แต่คุณดูดีดี
เอาเอาเอาไปเอาไปใส่เฮ็ดเป็นต้มแซ่บนะ
เออ
สดน้ำน้ำนั้นเนี่ย
แม่น
อันนี้มากินกับแจ่วซื้อมัน เบิดเร็วพุ่น เฮ็ดมันผสมกับ
โอ้ต้องไปแกะเอาแต่เนี่ยมันแหละ
ครับนอน
ต้ม ต้มแบบเอาต้มเนี่ย
ว่าเราเล็บ
ฝนตกกัน
ฮะ ฮะ
ดังไฟผ้าฝนเนาะ
เอาเล็บไปใส่เอาเล็บถิ่มไว้สิ
โอ้ก็จริงก็นอนเล็บมันมีแกเราบอกมัน
อ่า เพิ่นไหนบ้านบ่นี่ น้องเนี่ย เอาบ้านจากสองหมัดก็พอดอก
มันก็บ่พออย่างนะบาทละพันคือกัน สองบาทกับสองพัน มีว่าเอาเงินสองพันไปหาซื้อปลากินไปเช้า
จากหลาเดียวผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นใจดีเนาะ โอ้บ่แม่นเพิ่นอาจสิว่าโอ้บ่แม่นเซียนดอกมากับบ่ลำว่าเพิ่นอาจสิว่าจังซี่ก็ได้แม่นบ่ไอ้คิม ไปเบิ่งหน้าพวกเจ้าแล้วพวกเจ้าบ่เสียนดอกเพิ่นยังไง
ไม่อยากหัวจากหัวที่เรื่องที่ไปว่า
อันนี้ยังคักเนี่ย ฮะ
ไปลุกกำหมดกำเขาเองไว้เขาไปบ้านเขาเนาะ
เนี่ย
ไปด้วยอยู่สีเกตอ่ะ
เฮ็ด
เออของพยาบาลน่ะ
เฮ็ดอันนี้ยังบ่เสียนคักเลยเนี่ยเบิ่งหน้า
ร่างกายแล้วพยาบาลแล่นคนออกไปมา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 ว่าน้ำกันเบียร์นั่นทุกคนเดี๋ยวบางหน้าโซโลแลนนะ ดึงบาดแรกกับบักเปียกเนาะจะปากเปียกจะปากเนาะ เอ๊ะแผลบางงอเนาะ
บางแรกสามโลได้อยู่เนาะ
ทุกคนเดี๋ยวบางหน้าก็ต้องลองแรก
บางแรก มันได้มันได้พุละโตนึงเนาะทุก เจ้าของบ้านบานแรกเอาไปสามโล
เอาไปมาโอ้ขึ้นทีละคนขึ้นทีละคนมันเลย
วันหาเอิญวันหาเอิญซุมาที่เรา
เออเรียบ เรียบปากเนาะ ตุ้งตีตุ้งตีดีเปียกวะ โอ้บอกพ่อไม่สำคัญตรงวัดเนาะ
มันก็เลยมีไถหุ่นนะบ้านเขา อีนี่แล้วล่ะครับวันนี้นะ
เอ๊ะบักชีเหล็กอะต้นนี้งามเนี่ยนะ
เออ
ทางแคบต้นไหน
จอดบ่ได้แล้ว
ต้นนั่นเลยงาม
ไถหุ่นนะเดือนหกนี่ก็ลุย ปลูกเขาอีกแล้ว
มันเขาอยู่หน้า หอบริการเนี่ยเราที่อาจจะเป็นคนที่ก็ได้
เห็น มาจากกรุงเทพเมื่อนะ แบบน้ำถนนก่อกลางเป็นฟันดอกเนาะโอ้ยหยอดแม่ บวบวบ เอาสองสามต้นนี่พอเลย งาม
เออบ้านซานเนี่ยหาที่เขาย้ำ อย่างใครพูดอย่างเรื่องว่าลูกบอกอยากจะเสีย
เออ อีกบ่ได้กินคือบ่ส่งไม่กินแน่
เก็บผมเนี่ยได้ดูไว้ดูหลายด้วย
บ่ติดไฟดอกว่าสิบสี่ว่าไปน้ำมันยังวะ
เนี่ยไปบักไก่เหรอ
นี่เขาเคยมาเล่น
ก้อยวะ
ก้อยใครมาเรียนแซ่บวะ
แม่นบ่ สับปะรดบ่
แปลกแตกต่าง
โอ้
ไม่แม่นปะ คือกันใช่ไหม
แต่ก่อนเนี่ยผักชีในบ้านรถทางบ้านเขาสีงามเนาะอ่า
พี่จมหาแล้วลูกพี่ไปไกลประเทศ
เอาอีพ่อกันบ่ได้ละป่ะเนี่ย
ก่อนนี้เจ้าของจิบผักบุ้งจิบผักชีเหล็ก
ใส่ โอ้บาดใหญ่อยู่ด้วยเนี่ย
เบิ่งตลาดเด้อเด้อย้ำนั่นให้ได้ไปซื้อปักเอียงนะ ไปมึงยานาง
ขาหมูนั่นเหรอผักสุภาพหมูนั่นแหละ
ฮะ
ผักสุภาพ
ปักเอียงวะ
ผักขา
ปักขา
ผักคือบ่มีเด้ ผักบ่อแต่บ่มีผักขา โอ้วัด
ว่าอย่างวัดเนี่ยนะวัดเรียนเป็นโรงพยาบาลเนี่ย
โอ้นี่ที่จัดงานผมอยู่ในหมอลำอ่ะ เพราะว่าเดินมันดีไหม
มาตำบล
ต้องมีหมอลำ
วัดอำเภอเลย
มาลงดู
อำเภอละลูก
ตัวอำเภอตัวไหนตำบล
มันหมู่บ้านมัน
โอเลย
เสื้อ
ตั้งแต่ยังฮอด
เอ๊ะคือตำบลกระนวนเนาะคือเขียนตำบลกระนวนเนาะ
เกือบไปดูไทยกว่า
เนี่ยโรงเรียนบ้านกระนวนซำสูงอยู่เนี่ยแสดงว่าหักกระแยกออกมาจากกระนวน
เออกันวันนั่น
แมน
สำสูง
เนี่ยโรงเรียนนี่ก็ยังเป็นกระนวนซำสูง
ไม่เห็นมีป้ายสาวน้อยเขาเลย
เป็นหอด
อยู่
มีฮอดแล้วเหรอ
อำเภอไม่ได้ล่ะ
นี่ด้วยอำเภอมัน
เอาอยู่อำเภอกับเทศบาลมันอันเดียวกันมาเลย
หมดเลยเนาะเทศบาลก็จะ
ผมตั้งไปเทศบาลหรือไปอำเภอวะ
ของค้าของขายโอ้ เป็นจอดเด้อ
นี่ราคาพอเอฟซีเนี่ย
ค่ะ
เอาบ่
เออเนี่ย
เออว่า
ขา ว่ากันตลาดมีเรื่องห่วงว่ะ
เดี๋ยวมีข้าวเหนียวกลับมาก่อน
ตลาดสดเทศบาลไปอยู่แบบ ตลาดสด
บ้านนั้นหลายคนนะ
อย่านั่งแล้ว
ที่ประกันนะ
เดี๋ยวว่า
นี่ประกัดยางโซโลอยู่นี่
ก็อยู่ใส่มือดิ
นี่รถมันน่ะปวดจอดอยู่สิ
โอ้ได้ได้ตีไปเรื่อยมาวาง ไปบ้านนี่เรา
ไปจอดอยู่หันมันยางมาอย่างไร
ไปจอดไกล
ซื้ออย่าง
จะรถลำเพงก็ยังบ่ฮอดอยู่ มาแดดมันก็ได้จอดเก็บ พุ่งเราเด้
ไปไปนั่นมา
โอ้ยางมาตลาดบ่ไหวดอกไกลคน
ไปคุณว่าไปบักชีว่าว่านี่เลยทั้งหมด
จอดไกล
ขี่รถเดี๋ยวพายขี่รถมากันนะ
นี่นี่ต้นบักชีเล็กกันนั่นบอกว่า
แม่นบอกมีมันตัว
โรงพยาบาลอยู่หม่องนี้บ่แม่นซ้ายมือที่เป็นอำเภอที่เขาไปดักหนูอยู่ฟังพุ่นแม่แม่นแม่นบ่วะ
ดักน้ำได้อีก
มันคุ้นๆเนี่ย
โอ้ย
เอาเรียนประกาศแล้ว
น้ำ นะ
<laughs> ขี่ซาเล้งเล่นน้ำเด็ดน่ะนะไปประดับตัวนานน่ะ
การนะ
มันก็ย่างงามถนนน่ะนะ มันเป็นงานอำเภอตัวเนี่ย
โอ้ที่ อยู่ในอำเภอมีร้านขาย
เนี่ยฮอดแล้วเนี่ยเป็นงานอำเภอ
เข้าทางนี้บ่ล่ะ
บ่แม่นดอก
ห้ามรถยนต์เข้าเนี่ย
ทีมงานนะ
เนี่ยที่มันเป็นนั่นตลาด ขายอยู่ฟังตลาดมันแม่นบ่แม่นดอก
ส่วนรถ
บ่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 คือเลย
เออบ่แม่น เพราะว่าตรงข้ามตอนนั้นมันเป็นร้านซ่อม
โอ้งานใหญ่มีอันเครื่องเล่นนี่ต้องหลายมือเด้นี่
รถ
เอามือแรกบ่เนี่ย เครื่องเล่นบักหลายเนาะ โอ้ยังหาเก็บรถดีก็ได้ดอกบ่ขี้เดือดเกิดน้ำทั้งอะ
อ่าคันนี้ก็พอแล้ว
เดี๋ยวหาต้นมัน
ต้องไหนวะ
นั่นละ
ต้นอย่างนี้
อีก
สาม
กองนั่นก็ได้เลยนะ
นั่นบอกเขาฮะลุงป้องนี่เนี่ย
งาไม่ซ้ำเลย
มาไหมครับผม
นั่นบอกลุงป้องเนี่ย
มึงก็ได้บุญ วงไหนมาเล่นโอ้
แม่นบอกว่า
เข้านี่ผมว่าจะเข้าผู้หญิงข้างหน้า
นี่เด้อนะมองไหนก็ได้เลยนะ
เอามันต่อดักรถบัสด้วย
ด่านรถ มันบอก
ต่อน้อยๆแล้วนะ
มีเติมอยู่คนเดียวเสียงเฮียยังไม่นับ
โอ้หลายมือแล้วตัวเนี่ยแก้วน้ำมือละ เอาสายไฟอย่างมันต่ำเลย
ตั้ง
โอ้ไป มันนานแล้วไงวะ
ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ
ต้องหลัง น้ำที่ดาบรถ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ